Go. Give me, give me a carrot.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มีแฟนช่องขอมานะครับ เป็นแมตช์พิเศษระหว่าง Tokido นะฮะกับ Bonchan
This game feels so fast.
ซึ่งแข่งกันใน Street สี่นะครับสำหรับคู่นี้นี่ก็น่าจะเป็นในรอบ สิบ ปีนะครับ ที่กลับมาดวลกันใน Street สี่
For the count. Oh, yeah, we got
ก็เกมเริ่มต้นแล้วนะฮะ เป็นฝั่ง Bonchan นะครับใช้สกัดนะครับทำ damage ใส่ Tokido ไปแบบโอ้โหเนี่ย Tokido จะตายอยู่แล้วฮะ
Footsies at play.
ยิง fireball ครับสำหรับโกคิอ่า Tokido เล่นโกคินะครับหรือว่าอาคุมาครับส่วน Bonchan นี่สกัดนะครับ ก็ใน Street สี่นี่ก็เป็นยุครุ่งเรืองของทั้งสองตัวละครนะฮะ มา Street ห้านี่ก็สกัดที่กากแล้วครับ ส่วนอาคุมะก็ไม่ได้เก่งเท่าเก่านะฮะ แล้วก็สไตล์การเล่นเปลี่ยนไปนะครับ จากการคุมพื้นที่ใน Street สอง Zero แล้วก็ สี่ เนี่ยกลายมาเป็นตัวบุกนะฮะใน Street Street ห้านะครับ กับ Street หกนะครับ Street หกก็ยังเป็นตัว balance นะแต่ว่าความสามารถในการคุมพื้นที่เนี่ย ไม่ได้ดีเท่ากับภาคเก่าๆนะฮะ
The second hit whiffs on
นี่ครับ ยกแรกก็ Bonchan ได้ไปนะครับ Focus Attack เข้ามาอ่ะ focus cancel เข้ามาครับ
Get that counter.
ผมก็ไม่ได้พากย์มานะ Street สี่ลืมๆแล้วฮะ มาดูครับว่าระหว่างผมลืมลืมคำศัพท์ต่างๆเนี่ยกับพวกเขาเนี่ยที่ไม่ได้เล่นมาสักสิบปีเนี่ยใครจะหลุดกว่ากันนะฮะ นี่ Focus Attack เข้าไปแล้วจับทุ่มครับสำหรับอาคุมายิงฮาโดเคน
Wow, that was fast.
จับทุ่มอีกหนึ่งครั้ง
Where was it?
ยิง fireball และโอ้โหฮาโดเคนไฟครับจับทุ่มนี่ pressure ดีมากฮะ Tokido และเรียบร้อยครับอืมจบด้วยโชลูเคน อี เอ็กซ์ นะฮะ
Right, Tokido can't
น่าจะเป็นโกโชริวนะครับ ชื่อท่าเต็มๆของมัน
You know, that man's playing raw.
จริงๆ เมื่อสักครู่นี้ Bonchan ควร wake up แล้วก็ใช้ท่า ultra สวนเลยเพราะว่ายังไงก็ตายฮะ ลองเสี่ยงดูครับด้วยท่า ultra ฮะ
Ooh, bust out.
โอ้โหนี่ฮะโชว์เคน อี เอ็กซ์ ฮะ จับทุ่มหนึ่งครั้งครับ
Wow, wasn't meaty enough. Crouch short.
นี่เป็น set up เข้ามาภาคสี่นี่ก็คือว่าถ้าล้มเนี่ย hard knock เนี่ยโอกาสสูงมากที่จะโดน loop combo นะครับ อ่าเป็น
Yo, can I can
เป็น set up นะฮะเพราะว่าเวลาล้มเนี่ย ภาคสี่เนี่ยเขาจะมีพวก safe jump พวก set up ต่างๆ แล้วคู่ต่อสู้ล้มเนี่ยเยอะนะฮะ แต่ตรงนี้ครับสกัดทำได้ดีครับ แย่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 ครับนี่ครับ push back ไปเรื่อยครับ
Oh, no, that's Raging Demon. That's Raging Demon, right? Yeah. I'm tripping.
ตรงนี้ยังเดาไม่ออกแล้วใครจะได้เกมแรก Focus Attack ได้ frame เข้าไปเคาะเคาะเคาะอย่างมีอะไร โอ้ยิงฮาโดเคนว่าสวยครับแหมแล้วปิดฉากฮาโดเคนครับ ภาคสี่นี้ยังมี chip damage อยู่นะฮะ ยิง chip damage ได้ตามปกตินะครับ และเกมแรกก็เป็นทางด้าน Tokido ได้ไปนะฮะ นี่ฮะ
Do it to him, kid.
ปั๊มฟาดพื้นโชว์ฮะ
He was training, but I think it's B S, and this is called by Justin Wong.
เปิดเกมด้วย fireball ครับสำหรับอาคุมา
I feel like if he was a little
นี่ฮะ
seasoned, we'll
สกัดแกยิง Tiger Shot คืนเหมือนกันครับ โอ้โห เท่กันไปครับ โชว์อ่าไม่ใช่โชว์ลูเคนครับ Tiger Uppercut ครับแหมผมก็ลงฮะ นี่ low kick ครับเครื่องหมายการค้าของสกัดครับ ซึ่ง low kick ของสกัดเนี่ยมันภาคสี่นี่ทำคาระได้นะครับ ไม่ว่าเป็นคาระโทนี่ผมจำไม่ได้ว่าทำได้เปล่านะไอคาระทุ่มเนี่ยแต่ว่าคาระ fireball เนี่ยทำได้แน่นอนแล้วก็คาระโชคาระ Tiger Uppercut ครับที่ทำได้ น่าจะทำใส่กับ special move ได้ทุกท่านะฮะสำหรับท่า low kick ของสกัดเนี่ย โอ้นี่ภาคนอกเรื่องไปนอกเรื่องมาใกล้จะจบยกอีกแล้วนะฮะเนี่ยเลือดโอ้โหเกินครึ่งแล้วครับทั้งคู่เลย โอ้สวยครับ เนี่ยฮะ Tiger Uppercut cancel และจบด้วยท่า ultra ครับ เรียบร้อยฮะอย่างนี้ครับขึ้นอนิเมะนี่ damage เต็มๆนะฮะ
It was just a one hitter. One hitter.
โอ้นี่ยกนี้สวยงามครับ Bonchan
But we got those buffs. Pushes him out the corner a little more, yeah?
ขึ้นนำหนึ่งยกนะฮะ
Payoff from the neutral is certainly not.
Okay.
อ่าดวลใส่บอลกันไปครับ อืมวืดครับไม่ถึงครับอาคุมาครับ เจอสกัดทันทีไปเต็มๆก็อาคุมานี่
There, man.
focus attack เขาจะสั้นนะฮะเป็นจุดจุดที่ด้อยของเขานะครับสำหรับอาคุมา
This is what we need.
อืม
What, to get everyone wanting to turn it off?
เจอ Tiger Uppercut สวนไปครับ
Put Street Fighter six back on.
โอ้ได้เต็มเต็มๆจบด้วย sweep อ่ะอ่าจบด้วยโชลูเคนฮะนึกว่าจะ sweep แล้วเอา combo set up นะฮะ
Oh, there's the links.
นี่ฮะไปกาและ cancel ครับ
Yo, my man Tokido looking
แต่ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ อ่ะหลุดฮะ combo ของอาคุมา
Depending on who you're doing it on, though.
โอ้โห นี่ อือหืออันนี้น่าจะ combo หลุดนะฮะ เลยถูก Tiger Uppercut สวนออกมา
Right when it connects properly now.
ซึ่ง patch สุดท้ายเนี่ย patch อัปเดตสุดท้ายของโกคิหรืออาคุมาเนี่ยเขา combo ได้หลากหลายขึ้นนะครับ จากท่ายืนต่อยหนักห่างระยะห่างโตเนี่ยสามารถทำ combo ได้ เยอะกว่า patch ก่อนๆนะฮะ แต่ว่าจุดที่ด้อยลงไปของ patch สุดท้ายของอาคุมานี่คือ jump fireball ถอยหลังเนี่ยครับ frame มันจะเป็นลบนะฮะทำให้
Oh, the two hitter, right, right, close.
ไม่ safe นะฮะ โดน punish ได้ง่ายกว่าเดิม
Yeah,
I don't know.
โอ้ตรงนี้สวยครับ
I don't.
I think so.
เคาะเคาะเคาะ
I've wiped Street
อ่ะยังไงฮะ
my brain.
อืม trade ฮะ
Oh,
สกัดอยู่ที่มุมเอ้าสกัด stun ครับอย่างนี้ไม่น่ารอดฮะ
Oh my
น่าจะเป็นของอาคุมาครับ อืมอ่ะยังไม่ตายฮะ
Practicing. He's been practicing. Don't worry about it.
สกัดมี ultra นะครับ เกจพร้อม cancel แต่ไม่ได้ใช้แล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็นของ Tokido ครับเกมที่สองโอ้โห Tokido นี่ไล่ยำเลยฮะ
J P does it. It was the frame kill.
อืม
Don't worry about
บอลจางนี่ดูท่าทางจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
Normal football.
ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใน Capcom Cup เนี่ย Street สี่เนี่ยอ่า เป็นทางด้านของ Bonchan นะครับ ที่ไล่ยำ Tokido นะฮะ แต่วันนี้นี่ Tokido มาใหม่นะ
What a way to bring it.
ถึงแม้ว่า combo จะหลุดบ่อยก็ตามที
That's how you know you whiffed. You broke the vase.
โอ้เจอ fireball ดักด้วยไฟปูสกัดพลาดเหมือนกันครับ แล้วเจอตรงนี้อืม combo ไม่ถึงฮะนี่จะเตะไกลไปครับ
It's practice.
ตอนนี้ดวลกันด้วย fireball อยู่ อืม อืม
It's all fun and games. Look how serious they look.
Oh. เนี่ยฮะ มันไกลไปครับ คือทำฮิตได้ก็จริงแต่ต่อ combo ไม่ได้เนื่องจากว่าไกลไปครับ
After the roundhouse.
ถ้าเมื่อกี้ออกอาวุธไปก็วุดแล้วโดน punish แน่นอนครับ แต่ตรงนี้สกัดต้องบุดดีที่มุมและอื้อหือโฟกัสสวยครับ และต่อด้วยท่า ultra เลยครับ โอ้ full anime เรียบร้อยครับอื้อหือยกนี้ครับ
Low H P.
เป็นของ Bonchan
Ba, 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 ba.
Oh, word. You know what he has? Well, I mean, he plays Street Fighter six.
เอาละฮะเดี๋ยวมาดู
People relatively die fast in that.
ครับ
But
บอลจังจะเก็บได้สักเกมไหมครับ
this is a little different here.
I mean, it's not vanilla Street,
Tokido ยังได้เปรียบนะฮะขึ้นนำสองต่อศูนย์เกมนะฮะ
Match.
โอ้สวยครับแหม
Mm. Said, forget your delays.
ภาคนี้นี่เป็นภาคที่ combo ยากนะเพราะว่าต้อง
Yo, Akuma on levelless
กดให้เป๊ะนะฮะหนึ่ง frame link นะฮะ
Son, he ain't hitting no break.
ไม่ได้ง่ายเหมือนภาคสี่กับภาคหกเอ้ยเหมือนภาคห้ากับภาคหกนะภาคสี่นี่คือ
Look at that. You know, these
คัดเลยครับว่าใครเก่งจริงใครใครเก่งไม่จริงนี่ combo นี่เป็นอันดับแรกที่ดูเลยฮะกดได้ไหมครับหนึ่ง frame link ฮะบางคนนี่
I promise you, he stood
สอง frame link ยังกดไม่ได้นะสอง frame link สาม frame link combo ง่ายนี่คือยังไม่ได้เลยนะฮะโอ้โหภาคสี่นี่เขี้ยวจริงฮะเป็นภาคที่เกิดมาเพื่อ pro player โดยแท้ครับ
Ain't gonna do it to him.
Yeah, see, the
และตรงนี้ครับสกัดโดนกดดันก็จริงแต่เลือดนำอยู่เยอะนะฮะโอ้แล้วอาคุมาพลาดพลั้งครับ
Focus attack with crouch roundhouse
ทุ่มไม่ถึงครับสกัดหรือวิธีกดคาราโทหรือเปล่าครับ
I've been throwing him out there though.
ถ้าเมื่อกี้คาราโทได้ได้นี่ก็น่าจะโดนทุ่มเลยนะอาคุมาครับ ถ้ากดคาระไม่ได้นี่ก็ระยะจะสั้นนะฮะและเรียบร้อยครับ สกัดได้ไปหนึ่งเกมนะฮะอ่า
Winning Fireball Wars.
ไม่ขายหน้าครับ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งเกมครับ
Yo, I'm I'm gonna talk my smack.
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับยกนี้นะฮะเพราะว่าแหม
I mean, he look a little rusty.
แทบจะไม่โดน damage เลยนะครับสำหรับบอลจังของเราอ่ามานั่งจุดๆจ้องๆอะไรกันตรงนี้ครับ
Side though.
นี่ระยะฟุตซี่นะฮะ
You know, obviously Tokido
โอ้เป็นสกัดครับกดดันที่ดูเดือดมากนะฮะช่วงนี้โอ้โหเนี่ยอาคุมาพยายามจะเข้านะฮะ เข้าไม่ถึงนะต้องยิง fireball แทนโอ้โหแล้วอืม reaction ไวมากครับสกัด
That's crazy. He does
อาคุมาเข้าเข้าไม่ได้นะฮะโอ้โหนี่ได้ทีสองทีอ่ะสามทีเลยครับแต่ดู damage ครับ ยิง fireball ไม่ได้สามทีนี่แทบทำอะไรสกัดไม่ได้แต่สกัดนี่บุกเอาบุกเอาฮะ
Remember twenty fifteen, homie?
อืมยังไงทุ่มไปได้หนึ่งทีครับและโอ้อย่างนี้สวยครับแหมอาคุมานี่ลงมาด้วย safe jump นะเมื่อสักครู่
Really?
ก็ทำให้สกัดนี่ Tiger Uppercut พลาดไปครับ และตรงนี้ครับเป็นอาคุมาไล่ย้ำอยู่ไล่กดดัน
Two plus.
สกัดจะออกจากมุมได้ไหมยังไงครับสกัดออกจากมุมได้ไหมครับยังหาจังหวะออกไปแล้วอาคุมาพลาดแม่แต่
He tried to do it.
บอลจังไม่ยอม punish นะครับแม่
Chip him out.
เสียดายเป็นสมัยก่อนนี่น่าจะเต็มหน้าแล้วโดนโดนท่าอันต้าเต็มหน้าแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
fifty P
คือทั้งคู่นี่เหมือนจะฝีมือตกทั้งคู่นะครับ จังหวะพวกนี้นี่คือ reaction หายไปหมดแล้วฮะไม่ใช่ว่าแก่นะ แต่ว่าไม่ได้เล่นนานนะเป็นสิบปีนะครับ Street Fighter สี่
I'm getting trolled right now, right?
นี่ฮะ
With this production team.
เปิดเกมมา
There's no way.
ยังทำอะไรกันได้ไม่ได้มาฮะยังทำเกมด้วย fireball กันอยู่ครับ โอ้นี่สวยครับแม่แต่โดนเทลงมาครับ
Didn't he? That looked crazy. Oh.
โอ้โป๊ะไหมแม่โดดหนีทันครับอาคุมา
Huh? Oh.
เอาละ
Get up and post.
โอ้โหเนี่ยเจอสวนครับแม่จะใช้อเวจีสังหารครับ แต่บอลจังรู้ทันครับ สวนด้วย Tiger Uppercut อี เอ็กซ์ เป็น frame อมตะนะฮะ จับไม่ได้นะฮะก็เลยหน้าแหกไป และโชลูเคนพลาดเรียบร้อยครับเจอ punish ครับ อ่านี่เป็นบอลจังตีเสมอนะฮะสองต่อสองนะครับ โอ้ยกหน้านี่ อ่า เกมหน้านี่ตัดสินแล้วนะฮะเพราะว่าเล่นแค่ เอฟ ที สาม นะครับ
Go to when when Ryu hit him with that Scar on his chest, he didn't even go to the hospital, dog.
อืม
That man let that heal like that.
มา ดูเกมตัดสินกันนะฮะ ใครจะได้ยกก่อนนะฮะ
Give me that.
ทักทายก่อนเลยครับอาคุมาเรา
Put some Robitussin on it.
That's it, some Bengay.
อื
Give it to me. The, the vapor rub, the Dominican, <laughs> Dominican remedy.
มผมว่า Tokido นี่ แกใช้ air fireball น้อยไปหน่อยนะฮะ แต่ก็
Yeah, you broke your bones.
อย่างว่าเลยฮะ
Put some vapor rub on your.
You got some
Uh,
ใช้มากไปก็อาจจะถูก
Vicks.
punish ได้นะครับ
right.
ก็ต้องดูให้ดีนะฮะ
Get in there.
เหมือนไปดูเกมภาคพื้นดินกับสกัดมากกว่านะ
Two two.
ครับเนี่ย
That's what I like to see. Drama at its finest.
คนละเข้าไม่ ได้เลยครับอาคุมาครับ
I wouldn't mind. Uh,
This is so this is the deciding game.
พยายามจะเจาะ
I believe this is the first of three.
สกัดนะฮะ นี่ถ้าสกัดไม่โดดมาหาเองนี่
yes, correct.
ถ้าจะยากแล้วเมื่อ กี้
Focus attack brick one time.
ต้องยิง fireball เลยฮะ ยิง fireball เข้าไป ครับ
Man, they should have done this exhibition with more justice.
อืม
Let me get the underpass, bro.
โอ้แต่เริ่มทำเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับอาคุมา
Oh, big damage. Oh, yeah. Don't even throw him.
โอ้โหเนี่ย combo สวยงามครับ
String him up.
As well.
ก็สมัยก่อนนี่เคนยังทำอย่างนี้ไม่ได้ฮะทัตสึเบาและโชลูเคนนี่เป็นเอกสิทธิ์ของอาคุมานะฮะ
Stand fist, uh, fireball F A D C.
เคน กับริวได้แต่อิจฉาเลยครับเมื่อภาคสี่นะฮะ แต่ตอนนี้ภาคห้าภาคหกนี่เคนนี่ทำได้แล้วฮะ
Yo,
ส่วนริวก็
do it.
ไม่มีนะฮะทัตสึและ
See it. I see it.
โชลูเคนนี่
You can build the meter, too, with the character.
ต้องมาใช้ Donkey Kick เอาครับให้
He gonna get the meter in time for the F A D C.
Donkey เอ็กให้ติดกำแพงกระเด้งกำแพงแล้วค่อยโชลูเคนซ้ำนะฮะ โอ้และตรงนี้ครับ เป็นอาคุมาครับได้ยกแรก
Set point now.
ไปก่อนครับ
Way to go, Tokido.
Tokido.
เอาละครับ
Man, don't let him. It's
ขึ้นแท่นเลยฮะ match point ครับ สำหรับอาคุมา
Someone tried to start a Tokido chant and it did not
มาดูว่า Tokido นี่จะปิดเกมได้ไหม
catch on.
safe jump มาตรงนี้ครับหลงอีกแล้วครับ
Oh, we got safe jumps.
โอ้
Oh, no.
บอลจังนี่น่าจะหลงลืมนะฮะ
History repeats itself.
หลงก็ safe jump ไปหลายทีแล้วครับ
There you go. I like that.
อื ม
Stand short into that plasma. Get off of me.
เอาละอาคุมาเริ่มกดดัน
Think you're gonna
นะ
That links, I swear, counter hit
duck under that.
สกัดตีโต้คืนแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับอาคุมายิง
crouch.
fireball โอ้โหสกัดสวยครับ
Get in there, Sagat.
เมื่อกี้ครับโอ้โหโฟกัสแล้วแดทะลุ fireball เข้ามา
Sagat.
Stop letting this. I swear you can carry D P.
นี่ต่างคนต่างแย่ล่างแล้วโอ้โห reaction สุดยอดครับไม่ฮะดูฮะ
The full damage.
That's death.
Look at this.
บอลจังครับอืม
Oh, Akuma?
เห็น Tokido นี่ยิง
You
fireball มาปุ๊บนี่ใช้ท่า ultra สวนเลยฮะ
I like that.
มี frame มาตะทะลุ
Oh, yeah.
fireball นะฮะ
Can't,
Oh, yeah.
can't dash cancel on a
เอาละครับต่างคนต่างขึ้นแท่นนะฮะ
on a leverless.
Let's go.
นี่คือยกตัดสินของแท้โอ้
All right, final round, final, final round
คนดูนี่ชอบใจใหญ่แล้วส่งเสียงเชียร์ใหญ่เลยครับ
epic showdown. Oh!
มัน
No. What a way to call his bluff.
คือ reaction ดีนะฮะสกัดนะฮะ
Chuck the plasma.
เห็นมาติดโฟกัส ของอีกฝั่งนี้รีบ
Tokido's doing the excellent job keeping the
แดถอยหลังเลยส่วน Tokido ก็สุดยอดเหมือนกัน ฮะ
keeping it composed here.
แดตามทันทีครับ
Throw him? No.
และตรงนี้พลาดแล้วครับสำหรับบอลจังทัตสึและโชลูเคน มี setup อะไรมันไม่มีฮะแหมแต่นี้โชลูเคน
Okay.
reverse ครับ
Water correct light D P, like we're playing.
Oh no.
สกัดถ้าจะแย่อ่ะ stun แล้ว ครับเสร็จ
Oh, they gonna do it to him.
เสร็จไหมฮะนี่ฮะโป๊ะเชะโป๊ะจบเกมเลยไหมจบเลยไหมไม่จบนะฮะเหลืออีกหน่อยนึง
Yeah, he didn't have the ultra in time. Okay. Come on, Tokido, take a few hits.
อ้าว มีโอกาสตายด้วย chip damage นะฮะภาคนี้ chip damage ตายได้นะ ครับ
You ain't gonna react. You know, he buffering on every fireball.
จะเอาตัวรอดได้ไหมครับบอลจัง เรียบร้อยไหมตรงนี้เรียบร้อยครับ โอ
Anticlimactic ending ever, but
้ เป็น Tokido ชนะไปได้นะฮะก็
Tokido,
ถือว่าจบไปครับแมตช์ขำๆแมตช์นี้
and look how much it means to him.
นะฮะ Tokido เอาชนะได้ในรอบสิบปีนะฮะอืม ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาชมคลิปสั้นๆคลิปนี้นะฮะ ใครมีเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะฮะถ้าผมเคยดูเคยเล่น
He said you can keep your million dollar Capcom Cup prize.
นี้ก็อาจจะเอามา พากย์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ